เราจะเอาพื้นที่ตรงนี้ยกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านประกอบ อ๋อรถติดพอดี เมื่อสักครู่นี้ขับรถไปแล้วเห็นบ้านน็อคดาวน์ก็เลยเลี้ยวกลับมาครับ เป็นอีกเจ้าหนึ่งเป็นผู้ประกอบการในการสร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ เดี๋ยวจะต้องติดต่อที่ออฟฟิศตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับด้านใน เดี๋ยวเขาขอข้อมูลติดต่อนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงเย็นเนาะเขาก็ปิดออฟฟิศกันแล้ว แต่โชคดีมาเจอน้องอ่าพนักงานที่ยังทำงานอยู่นะครับ เป็นแนวสไตล์นอร์ดิกใช่ไหมพี่
ครับใช่
ถ้าบอกว่าอ่าบ้านน็อคดาวน์เจ้านี้ต้องต้องมาที่ใครอ่ะเป็นเป็นชื่อมียังไงไหม
มีเป็น
มีร้านมีอะไรไหม
มีร้านมีร้าน
ร้านอะไรครับ
ชื่อเรือนไม้งาม
ราคากี่แสนนะ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกแสน
โอ้หกแสนท่านผู้ชมนี่เป็นแนวนอร์ดิกเลยนะครับ
ครับ ไม่รวมค่าขนส่ง
ก็ ครับโอ้นี่ถือว่าใหญ่นะท่านผู้ชม แล้วก็มีสองชั้น สวยสวยเลยทีเดียวครับ เรือนไม้งามบ้านน็อคดาวน์เนาะที่ระยอง เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมในส่วนของบริเวณ ระเบียงตรงนี้คือแถมเลยในราคาหกแสนนี่นะ
แถมเลยหกแสนเนี่ย
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมคุ้มมากระเบียงกว้างนะครับ เกินสองเมตรเนาะ
เกินไอ้นี่มันสามเมตรประมาณหกเมตร
แล้วก็ตรง โอ้ครับแล้วเข้าไปข้างในก็จะมีตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นระเบียงให้อีก
ครับ
อ่าครับ แล้วก็บันไดขึ้นประมาณนี้ โอ้โหนี่ถือว่าโอเคท่านผู้ชมอ่าต้องบอกก่อนว่าบ้านนี่คือเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ต้องเก็บงานที่หนึ่งเนาะ
ครับต้องเก็บงาน
เก็บทำความสะอาดแล้วก็เก็บงานอีกนิดนึง
ใช่ใช่เพราะบ้านนั้นต้องแยกตัวไปไง มันต้องแยกเป็นสองชั้น
อันนี้บ้านนี่คือไซส์ขนาดเท่าไหร่
ก็คือสามคูณหก
ก็ถือว่าโอเคนะขนาดสองชั้นด้วย
สองชั้นด้วย
และที่สำคัญนี่คือสูงสูงมากกี่เมตรครับพี่
ห้าเมตรหกเมตรนะพี่ผมมีจั่วบนอีก
อืมครับ พื้นทำจาก
ไอ เอส ซี จี
เอส ซี จี ขออนุญาตเข้าไปดูนะ
ครับผม
ข้างบนเราเห็นบ้านน็อคดาวน์เจ้าอื่นนะมันจะเป็นตรงใต้หลังคา ยืนไปก็หัวชนเพดานแล้ว
ครับใช่
แต่บ้านหลังนี้ไม่ครับ ขนาดใหญ่เลยนะ ด้านบนขึ้นไปยืนได้เลยเป็นเหมือนอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
สูงมากหกเมตรเลยใช่ไหมครับ
ครับหกเมตรเลย
เป็นแนวทรงจั่วแล้วก็หน้าต่างรอบทิศทางนะครับ ก็ลมโฟลว์นะครับทำให้บ้านเย็นและที่สำคัญคือมีการความร้อนให้ตัวผนังด้วยใช่ไหมครับ
ครับใส่ถนนกันความร้อนอยู่
นี่ใส่แล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
ห้องน้ำที่เข้าดูได้
อ่าครับ สวยมากแล้วก็พื้นทำจากอะไรครับ
ไอของ เอส ซี จี ตัวใหม่เป็นระบบกิ๊บล็อก
อ๋อมันต่างจากตัวอื่นยังไงครับกิ๊บล็อกกับ
ก็คือกิ๊บล็อกเราไม่ต้องใช้กาวที่ปกติจะใช้กาวดึงก่อน
อ๋อ เอามาอ่าดูห้องน้ำก่อนครับ ส่วนใหญ่แล้วบ้านห้องน้ำบ้านน็อคดาวน์ทำห้องน้ำสวยครับ มาลุ้นกันที่นี่ อันนี้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีพัดลมให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงมุมนี้ปูกระเบื้องขึ้นมาในสัดส่วนที่สวยครับ แล้วก็พอดีพอดีมีที่ราว อันนี้แถมให้กับตัวบ้านเลย
ได้ครับ
อ่า มีตรงนี้ด้วยครับ
แล้วก็มีที่เครื่องทำน้ำอุ่น
เราเราติดตั้งใช่ไหมครับ
เราติดตั้งพี่แล้วแต่ลูกค้า
เนี่ย จุดนี้จะทำเครื่องทำน้ำอุ่นให้เราติดตั้งอยู่นะครับ อ่าถือว่าเป็นดีไซน์ที่เข้ามาแล้วหรูหราสวยงามครับ ดู อ่ะห้องน้ำผ่านครับโอเค confirm ราคาหรือยังหรือว่ายังไม่ได้สรุป
สรุปแล้ว
หกแสนกลมๆเลยนะ
ประมาณตรงนั้นอยู่ประมาณนี้
ถือว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่ท่านผู้ชมครั้งนี้คือปกติเราจะเห็นบ้านชั้นเดียวเนาะไซส์ประมาณนึงนะครับแต่ตรงนี้คือ สามคูณหกแต่ว่าความสูงสูงมากแล้วก็ด้านบนนี้ทำให้โล่งๆเลย อ่าฝ้าเพดานตรงชั้นข้างล่างนะครับอ่าอันนี้ต้องเก็บงานนิดนึงเพราะว่าเป็นส่วนต่อเติมเพิ่มเติม
ครับใช่
ขนย้ายได้ได้พี่
ผมใช้ รถเครนยกเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันครับข้างบน ขึ้นมานี่ก็ยืนได้เลยครับแล้วก็เหลือพื้นที่ด้วยนะครับ อ๋อพื้นนี่ทำเรียบเนียบเลยครับตรงขึ้นบันไดตรงนี้ อันนี้เป็นไม้เดี๋ยวเป็นอะไรครับ
ก็เป็นไอ้นั่นเหมือนกันพี่
เอส ซี จี
ใช้ ซี จี พี่
ขึ้นมาชั้นสองนะแล้วก็ยังเหลือพื้นที่เหลือๆครับเนี่ยมาตรงนี้ยังไม่ชนนะครับศีรษะนะครับโอ้โหลมพัดดีครับท่านผู้ชมก็จะมีบานกระทุ้งให้ เดินสัมผัสนี่คือแน่นครับไม่ยุบยับครับไม่สะเทือนนะครับ ดูหลังคาครับเราอยู่ชั้นล่างนะครับตอนนี้มีหลังเดียวใช่ไหมครับที่สร้างหรือมีที่อื่นให้ชมไหม
เพิ่งออกไปแล้วพี่เพิ่งออกไปเจ็ดแปดหลังแล้ว
มีงานที่ส่งอยู่ด้วยแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไปได้อยู่อาศัยกันแล้วหลายหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูตัวใช้บ้านก่อน นี่ครับ อ่าบ้านนี้คือเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะหลังนี้เป็นบ้านประกอบสองชั้นนะครับถือว่าเป็นไซส์ขนาดใหญ่พื้นที่ใช้สอยนี้คุ้มค่ามากๆในราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวโทรมา confirm ราคาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถามกับทางเจ้าที่อ่าส่วนที่เป็นช่างนะครับก็ประมาณมาให้ว่าประมาณ หกแสน หกแสน จะได้บ้านหลังนี้เลยครับพร้อมไฟเดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วก็ห้องน้ำสุขภัณฑ์ข้างในที่ดูเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ อ่าตรงนี้สำคัญบ้านหลังนี้ออกเป็นแนวเหมือนอาคารเป็นตึกนะครับสองชั้นเลยเป็นแนวนอร์ดิกสูงประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงหน้าบ้านปรับประดับนะครับด้วยโคมไฟสวยงามนะครับ อ่าแล้วก็พื้นที่หน้าบ้านมีทำเป็นระเบียงยื่นลงมานะครับและที่สำคัญคือแถมระเบียงเพิ่มเติมให้นะครับ กว้างเลยนะครับอ่าเราให้ดูข้างๆบ้าน ข้างบ้านก็จะมีระเบียงออกมานะครับเป็นมุมพักผ่อนข้างๆบ้านด้วยนะครับ
โรยมันอยู่ชายทะเล
นี่ คือลูกค้านี้ออเดอร์มาแล้วแล้วก็สร้างแล้วก็ตกลงกับทางผู้สร้างแล้วว่าเหมือนเอาหินมาโรยประดับตรงนี้นะ
ใช่เอาไว้เดินพักผ่อนหรือเป็นแนวอะไรสักอย่างปูแล้วแต่เขาครับตรง้นี้
อ่า โอ ครับก็เป็นพื้นที่ข้างๆบ้าน
ไฟนี่ปรับได้สามระบบก็คือ
ครับ
เหลืองขาวส้ม
เก้าอี้นี่คือแถมไปกับบ้านเลยเนาะปลูกต้นไม้ตรงบ้านเลย
ปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งอะไรเราแบบไม่ต้องติดกับตัวบ้านให้เหมือนฝังลงไปเลยไงใส่กระถาง
แล้วก็อืม นี่ครับถือว่าบ้านที่โอเคครับเป็นเป็นดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครครับเนี่ยตั้งแต่รีวิวบ้านน็อกดาวน์มาหลังนี้ไม่ซ้ำใครเลย จริงๆตัวพื้นของบ้านนี่คือยกสูงขึ้นมากี่เซนครับถึงหกสิบเซนไหม
ห้าสิบ
ห้าสิบเซนสูงขึ้นมาแล้วก็บนบ้านก็จะสูงขึ้นไปอีกครับเป็นสองชั้น พื้นที่ใช้สอยด้านข้างบ้านเป็นมุมพักผ่อนเดี๋ยวมี plan จะปลูกต้นไม้ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะครับ นี่เลย โอเคครับบ้านเรือนไม้งามระยอง
ครับ
ที่นี่ยังทำเป็นซุ้มศาลาด้วยนะครับ อันนี้หลังหลังประมาณเท่าไหร่ครับหกหมื่น
หมื่นครับ
ทุกทุกหลังใช่ไหมครับ
ครับทุกหลัง
ร้านกาแฟกาแฟคาเฟ่นี่ได้เลยครับ เนี่ยซุ้มศาลาก็จะประมาณนี้
แบบพี่อยากไหนพี่พี่พี่นึกในใจได้เลยแล้วพี่ก็มาบอกผมผมก็จะสร้างแบบตามนั้นให้เลย
นี่ท่านผู้ชมก็ใกล้ทางพอดีแล้วก็มีผู้ชมที่เห็นแล้วก็สะดุดตาครับมาชมเหมือนเราเลยนะครับ บ้านเรือนไม้งามนะครับทำบ้านน็อคดาวน์เป็นดีไซน์ที่ เน้นพื้นที่ใช้สอยนะครับมีสองชั้นนะครับบางทีเราดูบ้านน็อคดาวน์ที่เป็นอ่า บ้านชั้นเดียวแต่มีหลังคาสูงนิดนึงแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ย พื้นที่ข้างบนอาจจะยืนได้ไม่สุดนะครับก็อาจจะต้องก้มหรือว่ายืนได้ประมาณหนึ่งแต่หลังนี้คือใหญ่เลยครับข้างบนนี้สูงคือยืนแล้วก็รู้สึกว่าโล่งนะครับ อยู่ได้แบบว่าชั้นสองสบายๆเลยใช่ไหมครับอ่า
ครับเป็นช่างด้วยเป็นทำด้วยแล้วก็เป็นพนักงานขายด้วย
อ่า อ๋อ
เราก็คือจะแนะนำลูกค้าว่าลูกค้าต้องการแบบไหนอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
นึกไว้ในใจแล้ว แล้วแล้วมาบอกเรา
อ่า
ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเราก็จะทำตามแบบได้
อ๋อก็คือบ้านน็อคดาวน์ของที่นี่คือเขาจะมีเป็น standard ก่อนว่าดีไซน์แบบนี้แบบนี้แต่ทุกอย่างคือสมมติว่ามีขนาดพื้นที่เท่านี้แบบนี้แล้วเนี่ยเรามาปรับได้เนาะ
ใช่ ปรับได้
อ่าหรือว่าเราจะ ดีไซน์เองก็ได้เป็นงาน custom ใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ใช่
ก็มาคุยกับทางช่างได้เลย
ครับครับผม
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เรียกว่าแนวนอร์ดิกสไตล์ร่วมสมัย
นอร์ดิก อ่าลูกลูกผสม
อ่าเป็นมินิมอลหน่อยพื้นสีก็จะออกแนวสะอาดตาสบายตานะครับแล้วก็สองชั้น
สองชั้น
อ่าพูดถึงตัวโครงสร้างบ้านทำจาก
เหล็กไอ้กาวไนท์
อ๋อคือโครงสร้างบ้านก็จะทำจากเหล็กกัลวาไนซ์นะครับแล้วก็พื้นจะทำจาก
ของเราเป็นกระเบื้องยางรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมา
อ่าก็คัดสรรคุณภาพที่นี่ก็จะเลือกเอาล่าสุดเลยนะครับบ้านหลังนี้แล้วก็หลังคาเย็นแน่นอนว่าทั้งหลังคาทั้งผนังบ้านเนี่ย มีกันความร้อนตรงกลางให้ด้วย
ใช่ครับสองนิ้ว
อ่า อ๋อครับมีระบบกันความร้อนให้แน่นอนนะครับกันเสียงด้วย แล้วทีนี้อ่าพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ทวนอีกรอบนึงครับก็จะมีถ้าตัวบ้านจริงๆข้างในเนี่ยคือสามคูณหกใช่ไหมครับ
สามคูณหก
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงมันหกเมตร
โอ้มีหน้าขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้คืออยู่แบบสูงๆเป็นอีกชั้นหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ยื่นออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ประมาณถึงเมตรไหมพี่
เมตรหนึ่ง
หนึ่งเมตรแล้วก็ให้อันนี้คือแถมไปกับตัวบ้านด้วย
ชั้นหน้า
ไปถึงตรงโน้นเลย
ครับชั้นหน้า
อ๋อ
สองเมตร
สองเมตรให้นะครับแล้วบันไดขึ้นสวยนะคือบันไดคือมันดูเป็นพื้นเดียวกันบางทีมันจะเป็นเหมือนสัดส่วนแค่แบบอันนี้มันปิดต่ออันเดียวกันเลยเนาะ
ครับ
สวยดีทำสวยดีและที่สำคัญคือไฮไลท์ตรงตรงด้านหลังครับจะเป็นพื้นที่นั่งเล่น
นั่งเล่น
ข้างๆบ้าน แล้วก็เราอาจจะทำหลังคาเพิ่มก็ได้พี่เนาะ
ใช่ครับหรือหรือหรือเราจะหมุนมาไว้อีกด้านหนึ่งก็ได้
ก็ อ่าคือ rotate หรือว่าสลับก็ได้ว่าเป็นบ้านที่มีชิ้นส่วนแยกกันได้ โอ้นี่น่าสนใจมาก อันนี้เขาเรียกว่าบ้านประกอบหรือ knock down house นะครับ ถ้าซื้อบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านเดินไฟระบบเรียบร้อย
เรียบร้อย
พร้อมห้องน้ำที่มีสุขภัณฑ์พร้อมเลย
ใช่
ในราคา หกแสน กว่าบาท อ่ะ
ก็ถ้า
อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์ตัวบ้านรอบๆบ้านเลยว่าบ้านสวยงามแค่ไหน ในยามค่ำคืนอย่างนี้ครับประมาณค่ำๆพอดี โอเคงั้นต้องขอบคุณพี่ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ชมบ้านสวยๆ
ครับ ครับ ครับ
งั้นท่านผู้ชมไปชมกันครับบ้านรอบบ้านเลยแล้วก็ทั้งภายในภายนอกบ้านนะครับ ไปชมกันเลยครับ บริเวณของตัวบ้านเลยนะครับ หน้าต่างบานนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นห้องนอน พอดีพอดีครับมืดๆพอดีเนี่ยประมาณหกโมงกว่า อ่าก็ สวยครับถือว่าสวยเลยนะครับ